อนุกรมแนวนี้เคยออกคณิตหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วเป็นแนวสสวทด้วยระวังกลับมาออกซ้ำไปดูกันว่าทำยังไง ถ้าอนุกรมหนึ่งบวกสองกำลัง x หารหนึ่งบวกสองกำลัง x แล้วก็บวกสองกำลัง สอง x บวกสองกำลัง สาม x ไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าเขาคืออนุกรมอนันต์อ่าเพราะว่าอะไรมันบวกเป็นช่างไม้ยังไงวะพี่ไปเรื่อยๆฮะไปต่ออ่ะเหงาเหงาอัดคนเดียวไงอ่าต่อต่อไอ้ก้อนนี้ก้อนนี้แหมบวกไปเรื่อยๆอ่ามาแล้วมุกช่างไม้ แป๊บนึงนะลวนลวนลวนแล้วลวนแล้วอ่ะประมาณนี้บวกไปเรื่อยๆและเขาให้ผลบวกอนันต์เท่ากับเก้า เอาเท่านี้ก่อนเอ้ยเคยออกคณิตสามัญเมื่อปีหกสี่ก็เป็นแนวสสวทออกแต่ข้อนี้เจ๋งกว่าข้อนี้เจ๋งกว่า ทีนี้ไอ้เจ้าอนุกรมอนันต์เนี่ยเวลาน้องเจอ มันมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบหนึ่งเลขาอนันต์สองเทเลอนันต์แล้วก็สามผสมเทเลไม่ใช่ผสมไม่ใช่ผสมมันต้องเป็นเลขคณิตส่วนเลขาคณิตไม่ใช่อันนี้เป็นเลขาคณิตอนันต์ปกติเลย ซึ่งตัวเศษมันคูณด้วยดูนะดูนะหนึ่งไปสองกำลัง x ไปสองกำลัง สอง x ไปสองกำลัง สาม x แสดงว่าตัวเศษอ่ะมันคูณด้วยสองกำลัง x เพราะว่าสองกำลัง x คูณสองกำลัง x เลขชี้กำลังก็บวกกัน ได้ตัวนี้ แล้วก็ไปคูณด้วยสองกำลัง x ฐานเหมือนเดิมเลขชี้กำลังก็บวกกันได้ สาม x ทีนี้ตัวส่วนก้อนแรกไม่มีถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วหนึ่งไปหนึ่งบวกสองกำลัง x มันก็คือการคูณด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x แล้วอีกอีกก้อนหนึ่งเฉพาะตัวส่วนมันก็คูณด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x เข้าไปอีกมันก็เลยเป็นหนึ่งบวกสองกำลัง x ทั้งหมดกำลังสอง ทันไหมคือเฉพาะด้านล่างอ่ะคูณด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x หนึ่งบวกสองกำลัง x หนึ่งบวกสองกำลัง x ส่วนด้านบนคูณด้วยสองกำลัง x สองกำลัง x สองกำลัง x ไปเรื่อยๆลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์อ่ะตัวเศษอ่ะมันคูณด้วยสองกำลัง x แล้วตัวส่วนอ่ะมันคูณด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x แสดงว่าคนที่คูณเข้าไปแต่ละพจน์แต่ละพจน์แต่ละพจน์เนี่ยมันคือค่า r คนนี้คือค่า r เพราะฉะนั้นมันคืออนุกรมเลขาคณิตอนันต์ซึ่งเรามีสูตรหาผลบวกอนันต์สูตรเขาว่ากันว่าเป็น เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ทันไหม ต่อนะ และผลบวกอนันต์อ่ะผลบวกทั้งก้อนอ่ะมันได้เก้า เก้าเนี่ยเขาเรียกว่าผลบวกอนันต์อ่าเพราะว่าไอ้ทั้งก้อนที่บวกกันตี้ตัวมันได้เก้าแสดงว่าเก้าก็คือผลบวกอนันต์ เนี่ยผลบวกอนันต์ เอ หนึ่ง ก็เป็นเลขหนึ่ง พจน์แรกหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งลบ r ทีนี้ r พี่ขอติดไว้เป็น r แล้วกันเหตุผลก็คือถ้าแทนเป็นก้อนนี้ลงไปเยอะโคตรๆแก้ลำบากเลยเราเราก็ทำให้ r อยู่คนเดียวก่อนก็เอาหนึ่งลบ r ย้ายขึ้นไปคูณเก้าซึ่งเก้าจะคูณทั้งสองตัวก็คือเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณ r ได้ r มันก็จะเป็นเก้าแล้วก็ลบ เก้า r เท่ากับหนึ่ง และน้องก็ย้ายหนึ่งไปลบเก้ามันจะเหลือแปดฝั่งนี้ได้ เก้า r ย้ายกลับไป แสดงว่า r มันจะได้แปดส่วนเก้า ทันไหม ทีนี้น้องก็ค่อยแทน r กลับเข้าไปเป็นก้อนนี้ที่เรียกว่าสองกำลัง x หารด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x มันก็จะเป็นสองกำลัง x หารด้วยหนึ่งบวกสองกำลัง x เท่ากับแปดส่วนเก้า ทีนี้เรื่องลำดับอนุกรมจบแล้วมาเป็นเรื่องสมการ x โป ถูกไหมอ่ามาเป็นเรื่องสมการ x โปก็ คิดปกติก็คือไขว้กันหา x อะเออหา x ออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยว x ที่ได้อะมันจะเอาไปใช้ในในตัวส่วนเห็นไหมไอ้ขอโทษดีเอาไปใช้ในคำถามเพราะว่าในคำถามมันติด x อยู่ น้องก็แทนเข้าไป เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ x ก็ไขว้มาเลย เก้าไปคูณกับสองกำลัง x ก็จะเป็นเก้าคูณสองกำลัง x แล้วหนึ่งบวกสองกำลัง x แปดต้องคูณทั้งคู่ซึ่งแปดไปคูณหนึ่ง ได้แปด แปดไปคูณสองกำลัง x ก็ได้บวกแปดคูณสองกำลัง x และถ้าน้องอยากได้ x น้องก็ต้องให้ x อยู่ตัวเดียวก็คือย้ายแปดคูณสองกำลัง x เนี่ยย้ายไปลบ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะเป็นเก้าคูณสองกำลัง x ลบด้วยแปดคูณสองกำลัง x และเท่ากับแปด ทันไหมอันอันนี้คือ x อยู่ด้วยกันแล้วและถ้าอยากให้มันอยู่ตัวเดียวน้องก็ต้องดึงตัวร่วม ดึงสองกำลัง x ออกไป ทีนี้พอน้องดึงสองกำลัง x ออกไปอ่ะตัวแรกเหลือเก้าตัวหลังเหลือแปด มันก็คือเหลือหนึ่ง ถูกไหม ซึ่งหนึ่งไปคูณสองกำลัง x มันก็ต้องได้สองกำลัง x แล้วฝั่งขวาเป็นแปด น้องก็ต้องนึกว่าสองกำลังอะไรได้แปด สามจริงไหมสองกำลังสามได้แปด แสดงว่า x ของเราคือสาม สวยไม่สวยเออเจ๋งนะ แต่ที่สวยยิ่งกว่าคือคำถามเดี๋ยวดูคำถาม เออดูคำถาม ก้อนนี้ คือคำถามอ่ะ เขาก็ถามผลบวกอนันต์จริงไหมเขาก็ถามผลบวกอนันต์เพราะว่ามันมันล็อก x ล็อก x กำลังสองล็อก x กำลังสามล็อก x กำลังสี่ไปเรื่อยๆแล้วถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องไหม ทีนี้แต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์เนี่ย มันไปด้วยการคูณแสดงว่ามันก็ยังเป็นอนุกรมเลขาคณิตอนันต์แต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์เนี่ยมันคูณด้วยต้องติดลบปะเพราะว่ามันสลับเครื่องหมายดูแค่เครื่องหมายเป็นบวกเป็นลบเป็นบวกใช่ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย เป็นบวกเป็นลบเป็นบวกเป็นลบมันสลับเครื่องหมายแสดงว่าเวลาคูณอ่ะต้องคูณด้วยตัวลบ มันก็ต้องคูณด้วยลบ log x ฐานสอง น้องทันพี่ไหม ทันไหมทันไหมอ่าเพราะว่าตัวตัวแรกเป็น log x ฐานสอง log x ฐานสองกำลังสอง log x ฐานสองกำลังสาม log x ฐานสองกำลังสี่แสดงว่ามันไปด้วยการคูณ log x ฐานสองแต่ต้องต้องมีลบข้างหน้าเพราะว่าแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันไปด้วยการสลับเครื่องหมายบวกลบบวกบวกลบบวกลักษณะนี้ไอ้นี่คือ r เพราะฉะนั้นโจทย์ถามผลบวกอนันต์มันก็คือทรงเดิมอนุกรมเลขาคณิตอนันต์น้องก็แทนสูตรเลย เอส ที เท่ากับ เอ หนึ่ง หารด้วยใครนะหนึ่งแล้วก็ลบ r เขาถามผลบวกอนันต์ เอส ที เท่าไหร่ เอ หนึ่ง ก็คือ log x ฐานสอง แล้วก็หารด้วยหนึ่งลบ r r ต้องเป็นลบ log x ฐานสอง เอาใหม่นะเป็นมันเป็นหนึ่งแล้วก็ลบมีอยู่แล้วในสูตรส่วน r จะเป็นลบ log x ฐานสอง เพราะฉะนั้นผลบวกอนันต์ก็จะเป็น log x ฐานสองลบกับลบเจ้ากันเป็นหนึ่งบวก log x ฐานสองนั่นเองอันนี้คือผลบวกอนันต์ และ x ได้ใครนะที่เราหามาเมื่อกี้อะสามหรือเปล่าที่สองกำลังใช่แล้วสาม เพราะฉะนั้นน้องต้องแทน x เป็นเลขสามน้องก็จะได้คำตอบ แสดงว่าผลบวกอนันต์นะมันจะเป็น log สาม ฐานสองหารด้วยหนึ่งบวกกับ log สามฐานสอง เรียบร้อย ตอบ log สามฐานสองหารด้วยหนึ่งบวก log สามฐานสอง เพราะฉะนั้น choice ที่ใช่คือ choice ที่ สามนั่นเอง choice นี้ให้มาหลอกเพราะว่า ระวังเครื่องหมาย ทันไหม อ่ะทีนี้ฟังนะ ถ้าใครตอบ choice สามเนี่ย ผิด อ้าว choice สองก็ผิดแสดงว่า choice สามก็ให้มาหลอกด้วย choice เนี้ยก็ให้มาหลอกด้วย น้องอาจจะงงว่าพี่ แล้วมันผิดยังไงวะก็ในเมื่อมันแทนสูตรได้นู่นนั่นนี่ สิ่งที่ข้อสอบชอบเล่นน่ะเขาชอบเน้นว่าเด็กจะจำได้ไหมเด็กจะลืมไหม คือไอ้สูตรผลบวกอนันต์น่ะ คือคือถ้ามันจะแทนสูตรได้อะมันจะแทนสูตรได้อะ r ของน้องอะ ต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง พอ r อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งเวลาไปแทนสูตรอะ เอส ที อะมันจะหาค่าได้เออมันมันจะส่งผลให้ เอส ที หาค่าได้ ผลบวกอนันต์หาค่าได้ มันจะมีชื่อว่าอนุกรม convergent convergent ของไทยเรียกลู่เข้า ทันพี่ไหม แต่ในทางกลับกันก็คือถ้า R ของน้องอ่ะเกินช่วงนี้ อาจจะน้อยกว่าลบหนึ่งหรืออาจจะเยอะกว่าหนึ่งไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ พี่จะเรียกว่า R เกิน ถ้า R เกินอ่ะผลบวกอนันต์อ่ะหาค่าไม่ได้ คือ R เกินไม่ต้องแทนสูตรเลยค่ามันเพี้ยน แทนแล้วใช้ไม่ได้ ค่ามันเพี้ยน ถูกไหมพอผลบวกอนันต์หาค่าไม่ได้ เขาก็จะสรุปว่าเป็นอนุกรม divergent เป็นอนุกรม divergent หรือเราจะเรียกเขาว่าลู่ออกนั่นเอง ทันไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เรายังแทนสูตรยังตอบอะไรไม่ได้ น้องต้องมาเช็คค่า R ก่อน ว่ามันมันอยู่ในช่วงหรือว่ามันเกิน ทันไหม เพราะฉะนั้นค่า R คือก้อนนี้ ดูนะ ค่า R เนี่ยมันเป็นลบ log x ฐานสอง และ x เราหามาแล้วเป็นเลขสาม เพราะฉะนั้นค่า r มันเป็นลบ log สามฐานสอง วิธีคิด log สามฐานสองซึ่งน้องอาจจะบอกพี่ผมก็จำสูตรไอ้ผมผมก็จำค่าจำอะไรไม่ได้อ่ะไม่มีปัญหา มันจะมีสมบัติล็อกที่ว่าถ้าหลังกระฐานมันมันทำให้เท่ากันไม่ได้อ่ะเออสามกับสองมันเป็นจำนวนเฉพาะจับแยก น้องก็จับแยกเป็นล็อกสามส่วนล็อกสองจำสมบัติข้อนี้ได้เนาะ เดี๋ยวพี่ดึงลบมาตอนท้ายนะ ทีนี้ล็อกสามอ่ะมันประมาณ อ่าศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง และล็อกสองอ่ะมันประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่า เป็นค่าที่บังคับจำใช่เป็นค่าที่ต้องจำให้ได้เขาไม่ได้ให้มาเป็นค่าที่ต้องจำให้ได้ อ่าทีนี้แต่ละก้อนอ่ะมันติดเอ่อเขาเรียกว่าทศนิยมสี่ตำแหน่งน้องก็ไปไปคูณหมื่นมาใช่ไหมคูณหมื่นส่วนหมื่นมาเพื่อเลื่อนจุด หรือหรือน้องจะเลื่อนจุดข้างบนสี่อันข้างล่างก็ต้องเลื่อนสี่อันหรือจะเป็นคูณหมื่นส่วนหมื่นก็ได้เหมือนกันอย่างนี้เพื่อเพื่อกำจัดทศนิยมพี่จะได้ไปหาว่าจริงๆแล้วค่ามันคือเท่าไหร่ ทันไหม พอคูณหมื่นส่วนหมื่นเข้าไปอ่ะไอ้นี่ก็เลื่อนมาหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย เออเออหรือหรืออย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ทำให้ชัวร์ว่าคูณใครน้องเลื่อนจุดถอยหลังหนึ่งสองสามสี่มันก็จะเป็น สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่จำได้ไหมเออเวลาเลื่อนถอยหลังอ่ะมันก็จะคูณด้วยเลขชี้กำลังติดลบ ข้างล่างก็เหมือนกันเหมือนในฟิสิกส์อ่ะน้องก็เลื่อนหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะเป็นสามศูนย์หนึ่งศูนย์คูณสิบกำลังลบสี่ และสิบกำลังลบสี่เขาเจ้ากัน แสดงว่าคำตอบอ่ะมันจะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหารด้วยสามศูนย์หนึ่งศูนย์ สามพันไปหารสี่พันอ่ะพี่ไม่ต้องเอาเลขเป๊ะก็ได้อ่ะ มันประมาณหนึ่งกากาอยู่แล้วอ่ะทันไหม มันเกินหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ ถูกไหมแต่ไม่รู้หนึ่งเท่าไหร่ และคำตอบมันติดลบด้วย แสดงว่าค่า r ของน้องอ่ะประมาณลบหนึ่งกว่ากว่า แสดงว่าไม่ไม่ไม่ต้องรู้ว่ากว่าเท่าไหร่ก็ได้แต่มันไม่อยู่ในช่วง ถูกไหมมัน มันมันไม่ได้อยู่ในช่วงเนี้ย ถ้าจะอยู่ในช่วงอ่ะมันต้องเยอะกว่าลบหนึ่งแต่ลบหนึ่งกว่าๆไม่ไปทางซ้ายอ่ะมันน้อยกว่าลบหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า r เกิน ถ้า r เกินคำตอบที่ตอบอ่ะคำตอบที่ได้อ่ะเราจะต้องตอบว่าอนุกรม divergent นั่นเองหรือจะเรียกว่าลู่อนุกรมลู่ออกก็ได้ ทันไหมข้อนี้ข้อนี้ r ที่ได้พอ r เกินไม่ต้องแทนสูตรค่ามันเพี้ยน แทนสูตรไม่ได้เราสามารถสรุปได้เลยโดยไม่ต้องแทนสูตรว่าผลบวกอนันต์หาค่าไม่ได้พอผลบวกอนันต์หาค่าไม่ได้มันจะมีชื่ออนุกรมว่าอนุกรม divergent หรืออนุกรมลู่ออกนั่นเองเพราะฉะนั้น choice ที่ถูกต้องคือ choice ที่ สี่นั่นเอง เรียบร้อย ตอบ choice ที่สี่ครับ